ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้าบทที่ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดสิ่งมีชีวิตที่ไม่สะอาดและเปราะบางซึ่งสมควรที่จะเรียกตัวเองว่าจักรพรรดิด้วย ผมสีดำที่ด้านหลังศีรษะของเหมยกงจือกลายเป็นสีน้ำเงินนกยูงทันทีมงกุฎทองคำขาวก็ปรากฏขึ้นและมงกุฎต่อที่มาพร้อมเสื้อผ้านีออนของนกยูงถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว ทันใดนั้นออร่าที่ได้รับการเลื่อนระดับเล็กน้อยถึงระดับพระเจ้าก็ปะทุขึ้นบนร่างกายของเธอพื้นที่โดยรอบเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าและพับขึ้นเองรัศมีสีน้ำเงินของนกยูงก็เล็ดลอดออกมาและเวทีการแข่งขันทั้งหมดเป็นเหมือนการห้าม ห้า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 เป็นเพียงชื่อเท่านั้นสาวน้อยเสียงหัวเราะอันไม่พึงประสงค์ในปากของทารกปีศาจยังคงไม่ถูกขัดจังหวะและดวงตาที่มองไปยังเหมยกงจือไม่ยังคงตื่นตระหนก ด้วยการปรากฏตัวของมงกุฎสีทองของนกยูงพื้นที่แช่แข็งครู่หนึ่งเหมยกงจือยื่นมือของเขาและโบกมือเบาๆพื้นที่นิ่งก็เปลี่ยนเป็นใบมีดสีเงินและพลังงานของหวางหลานผลักเขาไปที่ปีศาจหมีสีทองเข้มทันที ทารกอสูรรู้สึกถึงพลังแห่งอวกาศในระดับเทพต่อหน้าเขาสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันและมือเล็กๆของเขากระแทกรูเลือดบนอสูรหมีสีทองเข้มและกระโดดขึ้นไปข้างบนหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ตัดพื้นที่ คำรามอสูรหมีสีทองเข้มอยู่ในความเจ็บปวดและเสียงคำรามเขาก็พุ่งตรงเข้าไปในแก้วหูของเหมยกงจือ วินาทีถัดมาอสูรหมีสีทองเข้มซึ่งเดิมมีความสูงมากกว่าเจ็ดเมตรถูกตัดเป็นชิ้นๆตามพื้นที่เลือดและอวัยวะภายในก็ไหลไปทั่วสนามแข่งขัน เหมยกงจือขมวดคิ้วณที่นั้นพื้นที่ด้านหลังบิดเบี้ยวและเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในอวกาศทันทีทันใดนั้นกรงเล็บสีม่วงแหลมคมกำลังใกล้เข้ามาและร่างของทารกปีศาจก็ปรากฏขึ้นในตำแหน่งที่เหมยกงจือมีเพิ่งอยู่ ขนยาวสีขาวเงินราวกับดวงดาวบนท้องฟ้าร่างของเหมยกงจือปรากฏขึ้นอีกครั้งในความว่างเปล่าและเมื่อเขากดมือซ้ายวงกลมลึกลับของท้องฟ้าในมือขวาก็ถูกวาดขึ้น ทารกวิเศษมองไปที่เหมยกงจือที่ปรากฏตัวอีกครั้งและร่างที่มีรอยยิ้มที่บ้าคลั่งก็หายไปอีกครั้ง เหมยกงจือขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวและหนีเข้าไปในอวกาศอีกครั้งเมื่อเขาปรากฏขึ้นอีกครั้งเวลาและพื้นที่ก็เข้ามาแทนที่และทารกปีศาจที่มีร่างซ่อนอยู่ในความว่างเปล่าก็ปรากฏตัวต่อหน้าเหมยกงจือ ความลึกลับที่แผ่ซ่านออกมาและเอ้อระเหยบนท้องฟ้าก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งทารกปีศาจไม่สามารถขับร่างกายของเขาภายใต้การควบคุมของเหมยกงจือและทันใดนั้นก็เงยหน้าขึ้นซึ่งไม่สอดคล้องกับร่างกายของเขาและทั้งสองของเขาดวงตาสีม่วงดำขนาดใหญ่กลอกไปมาเผยให้เห็นความไร้เดียงสาแห่งแสง เหมยกงจือไม่รู้ว่าทำไมแต่ครู่หนึ่งจิตสำนึกของเขาดูเหมือนจะกลับไปสู่วัยเด็กของเขาแม่ของเขาบอกให้เขาทำงานหนักเพื่อมนุษยชาติและเขาไม่สามารถปล่อยให้เพื่อนร่วมชาติสูญเสียแม่ไปทีละคนได้ ทารกปีศาจที่น่าเกลียดที่อยู่ข้างหน้าเขาดูเหมือนจะมีผิวขาวดำในทันที และเหมยกงจือก็ตกตะลึงเล็กน้อย ปากเปื้อนเลือดที่ขยายไปถึงโคนปากของเขาก็เปิดออกต่อหน้าเหมยกงจือซึ่งเป็นการควบคุมจิตใจขั้นพื้นฐานที่สุดของเชื้อสายทารกปีศาจ เหมยกงจือตกตะลึงเสื้อผ้านีออนของนกยูงส่องประกายสีเงิน และร่างนั้นก็หายไปกับที่ปากใหญ่ของทารกอสูรปิดและหายตัวไปและกลับไปหาอสูรสีทองเข้มที่ถูกตัดเป็นชิ้นๆ เวทีการแข่งขันยังคงอยู่ครู่หนึ่ง และหลังจากนั้นหนึ่งนาทีเต็มเหมยกงจือก็ออกมาจากพื้นที่ในขณะที่ลูบหน้าผากของเธอ การรับรู้พื้นที่ของเธอได้ไปถึงระดับของเทพเจ้าแล้ว แต่พลังจิตของเธอก็ยังคงอยู่ในระดับของลำดับที่เก้า เขามีชื่อเสียงในด้านพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณของเขา ถ้าจิตตกในตอนนั้นไม่ได้เป็นเพราะกระโปรงกว้างของนกยูงและมงกุฎทองคำเพื่อปกป้องร่างกาย เหมยกงจือคงจะไม่โชคดีกว่าในตอนนี้ ฮ่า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  เด็กเวทมนต์ระเบิดเสียงหัวเราะ สายฟ้าสีม่วงดำพุ่งจากกลางคิ้วและรวมเข้ากับเวทีการแข่งขัน และเวทีการแข่งขันทั้งหมดเริ่มถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีม่วงดำ ทันใดนั้นร่างของนกยูงก็ปรากฏขึ้นใต้เวทีการแข่งขัน นั่นคือราชานกยูงแม้แต่รูปลักษณ์ของเขาก็ยังหมายความว่าเหมยกงจือในแมตช์นี้มีแนวโน้มว่าจะตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต เขามาเพื่อช่วยดีกว่า พื้นที่วางลานถูกทับซ้อนกันเป็นชั้นๆและเครื่องหมายสีน้ำเงินนกยูงก็ส่องกองเนื้อสับของอสูรหมีสีทองเข้มและร่างของเหมยกงจือก็ปรากฏขึ้นข้างๆเครื่องหมายและตรงหน้าเขาคือทารกปีศาจหลิงยาวสีเงินขาวถูกแทงเหมือนหอกยาวจากเธอ และทารกวิเศษหยิบชิ้นส่วนของศพของคู่หูของเขาแล้วยัดเข้าไปในปาก ฟ้าร้องสีม่วงดำก็แอวบเข้ามาในหมอกสีม่วงดำในทันใด และเหมยกงจือถูกกระแทกออกไปพร้อมกับแสงไฟฟ้าสีม่วงดำที่ส่องไปทั่วร่างกายของเขา ฮ่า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  เสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งอีกครั้งและความปั่นป่วนทางจิตอย่างรุนแรงก็สะท้อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหมอกสีม่วงดำ และเหมยกงจือก็ก้มศีรษะของเขาขึ้นไปในอากาศ ร่างของเสื้อคลุมสีดำเรียวยาวปรากฏขึ้นในความคิดของเขา เหมยกงจือกัดฟันและแสงสีเงินบริสุทธิ์ก็ส่องประกายอยู่รอบตัวเขา ความลับของท้องฟ้าเปิดออกและขนนกสีฟ้าหลายตัวที่ปกคลุมไปทางทารกปีศาจ ซึ่งจู่ๆก็บุกเข้ามาหาร่างกายเขา ฮ่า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 ทารกปีศาจเป็นเนื้อสับอีกชิ้นจากคู่หูและกินหมอกสีม่วงดำทั้งหมดราวกับถูกกระตุ้นด้วยเลือด และอีกครั้งส่งความปั่นป่วนที่รุนแรงและค่อนข้างบ้าคลั่งออกมา คนดูนอกสนามและราชาปีศาจนกยูงแสดงท่าทีเหลือเชื่อพร้อมๆกันลูกอสูรตัวนี้กินซากศพของเผ่าอสูรหมีทองดำหน้าเกมจริงหรือ ไม่กลัวว่าเผ่าปีศาจหมีทองดำในอนาคตจะไปที่ชีวิตของพวกเขาและฆ่าพวกเขาทั้งหมดทารกมารไม่สนใจเรื่องนี้แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าการกินเนื้อคู่ของเขาจะนำไปสู่การแก้แค้นจากเผ่าอสูรหอมีทองคำดำ แต่ถ้าหากเขาได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับเทพก่อนหน้านั้นล่ะ ทารกอสูรลำดับเก้ามีพละกำลังเกือบเท่ากับกึ่งเทพ และเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มไม่เช่นนั้นจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบุกเข้าไปในพื้นที่ของเหมยกงจืออย่างง่ายดาย ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบแปด ความไม่ไว้วางใจของนายน้อยเมยอ หากเป็นการผสมผสานระหว่างไฟฟีนิกซ์และต้นไม้ฟีนิกซ์อีกครั้งด้วยการเพิ่มไฟฟีนิกซ์และต้นไม้ฟีนิกซ์ซึ่งเป็นองค์ประกอบเปลวไฟที่ดีที่สุด พลังงานธาตุที่เป็นกลางชนิดนั้น ทารกเวทมนต์ไม่มีความสามารถในการต้านทาน แต่ราวกับว่าโชคเข้าข้างเขาการผสมผสานระหว่างไฟฟีนิกซ์และต้นไม้ฟีนิกซ์ถูกไล่ออกจากกลุ่มมนุษย์ สามถึงห้า และกลุ่มเผ่านกยูงที่ไม่รู้ว่าพวกเขามาจากไหน ในขณะนั้นทารกปีศาจก็เต็มใจเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันต่อไป หากปราศจากการปราบปรามเปลวไฟของไฟฟีนิกซ์การรวมกันใดที่ยังสามารถเอาชนะตนเองซึ่งมีพลังทางจิตวิญญาณอยู่ที่จุดสูงสุดของลำดับที่เก้า ยิ่งเผ่าพันธุ์มีพลังมากเท่าไรก็ยิ่งรู้จักบทบาทของพลังวิญญาณในกระบวนการฝึกฝนและการต่อสู้มากขึ้นเท่านั้น หมอกสีดำณเวลานี้เป็นหนึ่งในความสามารถโดยกำเนิดของตระกูลทารกปีศาจ จินตนาการล้ำลึก เพียงแต่ว่ากระบวนการปลดปล่อยจำเป็นต้องสังเวยเนื้อและเลือด ขนาดร่างกายของทารกอสูรนั้นเล็กเพียงนั้น ต่อให้มีคนตายเป็นร้อยคนก็ไม่มีทางสร้างมายาขุมนรกที่สมบูรณ์ได้ อย่างไรก็ตามสีทองเข้มปีศาจหมีนั้นแตกต่างกันร่างของมันเนื้อและเลือดของมันก็มากเช่นกัน ในขณะนี้ทารกอสูรกำลังเคี้ยวศพของอสูรหมีสีทองเข้มด้วยปากที่ใหญ่ ขณะที่ใบหน้าของเขาเป็นสีม่วงเข้มพร้อมรอยยิ้มที่น่าสังเวช เหมือนกับผีตัวเล็กที่เดินออกจากนรก เสียงหัวเราะที่บ้าคลั่งยังส่งผลกระทบทางจิตที่ไม่อ่อนแอกว่าจุดสูงสุดที่เก้าทุกครั้งภายใต้การแทรกแซงทางจิตนี้เหมยกงจือจึงใช้การตัดอวกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อโจมตีทารกอสูร ราชาปีศาจนกยูงขมวดคิ้วมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งเขามองไปยังผู้ชมมากขึ้นดังนั้นดูเหมือนว่าลูกสาวของเขาจะอยู่ภายใต้การควบคุมของอีกฝ่ายอย่างสมบูรณ์ถ้าเพียงชูร่าอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเขาก็คิดจากนั้นราชาปีศาจนกยูงก็ตกตะลึงด้วยความคิดของเขาเอง เขาสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณของถังซานและแม้แต่ราชาปีศาจนกยูงก็ยังประหลาดใจกับความแข็งแกร่งของมัน หากเหมยกงจือสามารถครอบครองได้ พลังจิตระดับชูร่าผลกระทบของภาพลวงตาขุมนรกที่มีต่อเธอจะน้อยที่สุด ขณะนี้ลูกอสูรในทุ่งได้กินแล้วมีพุงป่องและมีเลือดปนเต็มปาก ยกเว้นสีแดงเลือดเป็นสีดำอมม่วง ผิวหนังยังมีเส้นสีน้ำเงินบางๆโผล่ออกมาจากการกินด้วยมากยิ่งดูน่าขยะแขยงและน่ากลัวยิ่งนักกับผิวสีม่วงดำ ในที่สุดจินตนาการแห่งขุมนรกก็ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ เหมยกงจือรู้สึกราวกับว่าเขาตกอยู่ในโลกที่เย็นเยือก ในโลกนั้นไม่มีแสงสว่างไม่มีแหล่งกำเนิดไฟมีแต่ความมืดและความหนาวเย็นที่ไม่มีที่สิ้นสุด บนเวทีการแข่งขันของบรรพบุรุษเลเยอร์ของแสงและเงาถูกนำเสนอในภาพลวงตาของขุมนรก ซึ่งเปลี่ยนพื้นที่ทางจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้ด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณ นี่คือสิ่งที่แม้แต่ผู้มีอำนาจระดับพระเจ้าก็อาจไม่สามารถทำได้ เหมยกงจือเดินไปข้างหน้าคนเดียว พื้นดินข้างหลังเธอกำลังพังทลายทีละชั้น เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องก้าวไปข้างหน้า เด็กดำและม่วงจากนรกปรากฏตัวพายุไซโคลนขาวดำปรากฏขึ้นมนุษย์หญิงงามจับศีรษะลูกสาวของเธอ และทั้งสองเดินไปข้างหน้าด้วยกัน มีผีสีดำและสีม่วงมากขึ้นเรื่อยๆสู้ฉินเหนื่อยและบาดเจ็บในท้ายที่สุดไม่มีทางที่จะไปกับเหมยกงจือต่อไปได้ มันคุ้มค่าที่จะผลักเธอไปที่ถนนข้างหน้าที่ไม่พังทลาย ไม่ได้แม่ เหมยกงจือมองดูมารดาของเขาที่ล้มลงตามพื้นข้างหลังเขาอย่างสิ้นหวัง แต่ไม่สามารถถอยกลับได้ปีกสีขาวขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขาอุ้มร่างของนางไปข้างหน้า เธอยังมีเลือดของเสือขาวอยู่ จู่ๆใครบางคนในกลุ่มผู้ชมก็จำที่มาของปีกสีขาวได้ เหมยกงจือโจมตีมารตัวน้อยที่อยู่ข้างหน้าเขาราวกับจะบ้าตายไปทีละคนจนเหลือแต่เลือด พลังของเลือดสีดำและสีขาวและพลังของนกยูงสีน้ำเงินก็ปะทุขึ้นพร้อมๆกันสองสายเลือดของปีศาจได้ใช้เทพเจ้าพร้อมๆกันร่างกายของนางได้รับบาดเจ็บสาหัส ในที่สุดเหมยกงจือก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ร่างสีน้ำเงินของนกยูงตกลงมาซึ่งเป็นรูปร่างหน้าตาของหวางชิงแต่ที่น่าประหลาดใจของราชาปีศาจนกยูงเขาเห็นว่าในสภาพแวดล้อมเขาผลักเหมยกงจือและผลักเขาท่ามกลางภูตผีตัวน้อยจำนวนมาก ดวงตาของเหมยกงจือเบิกกว้างขึ้นทันทีราวกับว่าเธอไม่เชื่อว่าพ่อที่สอนวิธีลับนกยูงและฉีดเลือดของบรรพบุรุษของเขาเข้าไปในร่างกายของเขาจะเป็นอันตรายต่อเขาแต่สภาพแวดล้อมของเธอได้ทรยศต่อหัวใจที่แท้จริงของเธอ ในขณะนี้เธอวิตกกังวลเมื่อมองดูผีตัวน้อยที่อยู่ข้างหน้าเธออีกครั้งขณะที่หวังชิงผลักเธอออกไปพลังของสายเลือดของเผ่าอสูรนกยูงซึ่งเธอฝึกฝนมาอย่างทรงพลังที่สุดก็หายไปพร้อมๆกันและดาบสีขาวโผล่ออกมาในมือของเธอตอนนี้เธอทำได้แค่ผ่านเนื้อและเลือดเท่านั้นสู้กับลูกอสูร ร่างกายของตระกูลเสือขาวแข็งแกร่งในฐานะสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจเหมยกงจือยังคงยืนกรานอยู่นานกว่าสิบนาทีบาดแผลที่ปีศาจน้อยเหลืออยู่ทั่วร่างของเขาเธอพบว่าการตายที่แท้จริงของปีศาจปีศาจน้อยเหล่านี้เกือบจะไม่มีอยู่จริงแล้วแต่เช่นเดียวกันฉากนี้การทำลายภาพด้วยจิตวิญญาณของเขาเองมาถึงจุดที่เหมยกงจือไม่สามารถไปต่อได้อย่างมั่นคงอีกต่อไป เงาสีดำตกลงมาจากท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยแสงสีฟ้าและสีทองพร้อมกับหน้ากากบนใบหน้าของเขาเขายื่นมือไปหาเหมยกงจือและทันใดนั้นก็กลายเป็นปีศาจนกยูงที่อยู่ข้างหลังเขา สัมผัสแห่งพลังที่คุ้นเคยหลอมรวมเข้ากับร่างของเขาจากภาพหลอนของปีศาจนกยูงและทันใดนั้นรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเหมยกงจือในความเป็นจริง บทที่ห้าร้อยเก้า เก้าสิบเก้า ตอนนี้ความวิตกกังวลก่อนหน้านี้ของเธอได้หายไปแล้ว และเธอมีเพียงความมั่นใจในหัวใจของเธอเท่านั้น อาศัยหลิงสวรรค์นี้ปกป้องทะเลแห่งวิญญาณ เธอรู้ว่าเธออยู่ในสิ่งแวดล้อม และเธอก็รู้ด้วยว่าทุกอย่างเป็นเชื้อเพลิงจากจิตวิญญาณของเธอเอง การปรากฏตัวของชูราอาจเป็นเพราะเขาเชื่อใจและพึ่งพาเขามากพอ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเพราะว่าพลังวิญญาณของเหมยกงจือได้สร้างความก้าวหน้าครั้งใหม่ในขณะนี้ หลังจากประสบกับการจากไปของแม่และการทรยศของพ่อในมายาในภาพลวงตาแล้ว หากเป็นคนธรรมดาก็อาจจิตฟั่นเฟือนไปโดยสมบูรณ์ คุณต้องรู้ว่ามายาขุมนรกนี้ไม่ได้ให้แค่คุณสัมผัสได้เท่านั้น แต่ยังเพิ่มอารมณ์และความเจ็บปวดเชิงลบทั้งหมดเป็นการบุกรุกพลังวิญญาณของเผ่าปีศาจ แต่เช่นเดียวกับทารกปีศาจที่โลภเสื้อผ้านีออนของนกยูงในตอนแรก เหมยกงจือไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังในขณะนี้ เธอแปลงร่างเป็นเสือขาวที่แม่ของเธอมอบให้ ซึ่งทำให้ร่างกายและจิตใจของเธอแข็งแกร่งขึ้นมาก นอกจากนี้เธอยังมีสิ่งประดิษฐ์สองชิ้นจากจักรพรรดิปีศาจนกยูง แม้ว่าชูราจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือทางกายภาพใดๆแก่เธอหรือสิ่งที่เขามอบให้เธอไม่ได้ใช้งานในขณะนี้ แต่เขานำการรับรู้ของเวลาและพื้นที่และความสามารถเชิงพื้นที่ระดับพระเจ้า เธอไม่ได้ต่อสู้คนเดียวในแมตช์เล่นคนเดียวคู่นี้ใครก็ตามที่คิดว่าเจ้าหญิงตัวน้อยของเผ่าอสูรนกยูงอยู่คนเดียวผิด แสงสีเงินสีขาวสีเงินบริสุทธิ์ปกคลุมมงกุฎสีทองของนกยูง และหมอกสีม่วงเกือบครึ่งหนึ่งรอบๆตัวก็แข็งตัวในทันใด ช่องว่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนแท่นแข่งขัน ราวกับหลุมดำขนาดเล็กเหมยกงจือโบกมือขวาของเขาและภาพลวงตาของขุมนรกทั้งหมดก็ถูกกลืนหายไปในทันที เป็นไปไม่ได้ทารกปีศาจตะโกนอย่างบ้าคลั่งราวกับว่าเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าเหมยกงจือซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ฟื้นคืนสติในทันทีและภายใต้การแทรกแซงทางจิตของเขาเองเขาทำลายตัวเองและกลืนกินร่างกายของคู่หูของเขาด้านความสามารถที่ควบแน่น ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เหมยกงจือพูดเบาๆด้วยมงกุฎสีเงินบนศีรษะของเธอเธอเป็นเหมือนราชินีนกยูงผู้สูงศักดิ์ที่สุดในขณะนี้แต่อายุของราชินียังอ่อนวัยอยู่เล็กน้อย คุณจะเปรียบเทียบความสามารถในการกินและฆ่าเพื่อให้ผลิบานกับพลังของผู้พิทักษ์มากมายได้อย่างไร เหมยกงจือชี้ประเด็นสำคัญและทารกปีศาจก็กลายเป็นบ้าอีกครั้ง กระโปรงสีเงินตื่นได้ก็เพราะกระโปรงเด็กปีศาจที่มีมือสั้นขาสั้นและหัวโตดูตลกเล็กน้อยในขณะนี้และพื้นที่โดยรอบอยู่ภายใต้การควบคุมของเหมยกงจือและเขาช่วยไม่ได้ เหมยกงจือถอนหายใจรอยแยกในอวกาศกลืนภาพลวงตาของขุมนรกทั้งหมดใบมีดเสือขาวในมือของเขาโผล่ออกมาและทารกปีศาจก็ถูกฉีกออกในทันที แม้แต่ในช่วงเวลาแห่งความตายทารกวิเศษคิดว่าเขาเป็นเพียงผู้ด้อยกว่าเหมยกงจือในแง่ของอุปกรณ์ เนื้อสับชิ้นใหญ่ออกมาจากท้องของทารกปีศาจห่อด้วยน้ำผลไม้สีเขียวอันไม่พึงประสงค์ซึ่งเป็นกรดในกระเพาะของมัน เหมยกงจือได้รับบาดเจ็บราวกับเงาในสิ่งแวดล้อมณเวลานี้เธอยังสวยและสูงส่งเธอค่อยๆนำทางเธอด้วยมือขวาของเธอและเป็นขอองค์การกลับมาของเนื้อและเลือดของอสูรหมีสีทองเข้ม ยันนกยูงสีน้ำเงินสว่างขึ้นระหว่างหน้าผากของเหมยกงจืออีกครั้งและเนื้อและเลือดของอสูรหอมีทองคำดำเริ่มจัดระเบียบใหม่กลางอากาศหลังจากผู้ตัดสินประกาศชัยชนะของเหมยกงจือชายดำคนหนึ่งแขนหายไปอสูรหอมีทองคำปรากฏตัวอีกครั้งแต่คราวนี้ปัญญาด้านมืดก็แอวบเข้ามาในดวงตาของอสูรหอมีทองคำดำ เหมยกงจือก้าวลงจากตำแหน่งและถูกกระชากปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่นำตัวไปปีศาจหอมีทองคำดำยังคงตะลึงอยู่บนเวที ผู้ชมทั้งหมดรวมทั้งผู้ตัดสินถูกหลอกโดยเทคนิคการฟื้นคืนชีพในห้วงเวลาครั้งสุดท้ายของเหมยกงจือและกลุ่มคนมองดูอสูรหมีสีทองเข้มนี้และไม่รู้ว่าจะพูดอะไร อันที่จริงเหมยกงจือไม่ได้ใช้เทคนิคการฟื้นคืนชีพในห้วงเวลาใดๆแต่เมื่อเขาจัดการพลังแห่งอวกาศเพื่อฆ่าอสูรหอมีทองคำดำเขาได้ประทับรอยประทับอวกาศไว้ในร่างของเขา ร่างนี้ถูกจัดระเบียบใหม่ความมืดมิดนี้อสูรหอมีทองคำเองไม่มีสติปัญญาภายใต้การควบคุมของทารกเวทมนต์มันจะฟื้นคืนชีพเป็นเช่นนั้นพลังงานของร่างลำดับที่เก้าก็สลายไปเช่นกันมันเป็นเพียงความตั้งใจของเหมยกงจือ อสูรหมีสีทองเข้มถูกคนในราชสำนักพาไปและเหมยกงจือและราชาปีศาจนกยูงก็กลับไปยังหุบเขาที่พวกเขาอยู่ในราชสำนักด้วย ดวงตาของราชาปีศาจนกยูงนั้นซับซ้อนเล็กน้อยเพราะสิ่งที่เขาเห็นในภาพลวงตานั้นคือเหมยกงจือคิดว่าเขาจะทิ้งเธอ พ่อพ่อบอกฉันว่าแม่คนโปรดของพ่อแม่เป็นมนุษย์คุณเป็นเผ่าปีศาจนกยูงและเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันเหมยกงจือกล่าวดวงตาที่สวยงามของเธอไหลผ่านไมโครเวฟและเธอก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่ายังไม่ไว้ใจพ่อ ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่อ้าปากของเขาราวกับว่าเขาต้องการจะพูดอะไรแต่สุดท้ายก็ไม่พูดและหายตัวไปจากที่เดิม